สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีการอัปเดตเข้ามาอีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็นการอัปเดตโดยการ feat กับ Attack on Titan นะครับผมแล้วก็ยังมีการเพิ่มด่านใหม่นั่นเอง แต่ว่าผมยังไม่รีวิวด่านใหม่ในคลิปนี้นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมนี้เลย โดยกิจกรรม Attack on Titan นี่ก็มีของให้เราเสียตังค์กันเพียบเลยนะผม โดยเฉพาะไอ้กระเป๋าไอ้นี่นะ คือแบบเราจะต้องเติม 25,000 เซลล์นะผมถึงจะได้กระเป๋านี่แต่ว่าก็สำหรับสายเติมก็สามารถเติมได้นะผม ส่วนใครที่อยากเติมก็สามารถทักเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปของผมได้จะผ่านทาง OverTopup นะผมก็เติมนะ ส่วนผมก็เติมเอาแพ็คนี้แต่ว่าผมลืมอัดตอนซื้อนะครับผมก็ได้ซื้อแพ็คโอนี้ไปนะผมก็เลยเหลือแค่ เซตลินที่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ ส่วนเซตโอนี้ที่ผมซื้อไปนะผมก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 ตัวละครนะครับผม โดยประกอบไปด้วยเซอร์นะครับผมก็คือ The White Fairfield แล้วก็คิมุระยูอินะครับผมแล้วก็จะเป็นเจคพาร์คส่วนตัวสุดท้ายของเซอร์ก็จะเป็นเมกโทมัสนะครับผม ส่วนวันนี้ผมจะมาเล่นโอนิ skin ไททันนะครับผม โดโดนี่มาแล้วโหอย่างสวยครับผมร่างนี่แบบ กำยำแล้วก็บึกบึนเท่สุดๆเลยนะครับผม แต่ว่าผมขอบอกไว้ก่อนนะครับผมดูจาก เลเวลตัวละครของผมก็คือผมไม่ได้จับตัวนี้เลยนะ ถ้าเล่นไม่เข้าหูเข้าตาใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นจริงๆ เดี๋ยวเราเอาไปเล่นในเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับผม โอ้โหหอถ่านหิน ด่านมืดซะด้วย โอเค มีฟักทองอันนึงถวายพานให้เรานะผม ดาบก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นดาบน้ำแข็งนะ สวยสุด อุ้ยได้ buff วิ่งเร็ว โอ้โห ดูดิ ดูการวิ่งเร็ว โอ้โห อยากกระขาแมงมุม โอเค พังจุกเด็กไปก่อนนะผมต้องรีบหาคนตีก่อนนะ เพราะว่าเท่าที่ดูมาโอนี้นี่ต้องใช้เลือดนะผม มีคนอยู่ตรงนี้ว่ะ ขอดูหน่อย เอ้ยหวัดดีเพื่อน แบบนี้ก็ โดนฟรีไปหนึ่งทีไง โดนฟรีไปหนึ่งที ยิ่งเราเก็บเลือดได้เร็วมากขึ้นเราก็จะสามารถใช้ ulti ได้นะ ยืนยัดไม้ โอ้โหเขาจะพับไม้ผมวะ อุ้มเลยแล้วกัน โอ้โหแล้วคนนี้มีม้าวะ เปิร์กม้าทุกคน เราต้อง โอ้โหดิ้นแรงจัด ผมต้องพยายามเอาไปแขวนเสาขาวตรงนี้ให้ได้ โอเค แบบนี้น่าจะได้นะผม แบบนี้น่าจะได้นะ คือถ้าใครเล่นโอนี้แล้วก็ ใช้ gyro อยู่บอกเลยว่าโคตรจะเข้ากันเลยนะผม เพราะว่าโอนี้นี่ต้องใช้ gyro นิดนึงนะ <laughs> ถ้าปัดมืออาจจะยากไปหน่อยนะผม เดี๋ยวเครื่องนี้ระเบิดปะ ผมขอเดินมากระทืบเครื่องแรงหน่อยสิ เหมือนจะมีคนปั่นไว้นะผม แต่ว่าผมไม่เห็นคนแล้วอะ ไปไหนวะเนี่ย โอเคกระทืบเครื่องแรงไปก่อนนะผม น่าจะอยู่ไม่ไกลปะ ไหนวะ โอเคมีคนไปดึงกันแล้วนะ ตอนนี้ผมเอาโมริมาด้วยนะครับผมเผื่อใครอยากจะเห็นท่าโมริแล้วก็ท่าโมริไปพร้อม skin นี้นะผมเฮ้ยนี่ไงรอยเท้า โอเคเหมือนจะฉีกไปฝั่งนู้นเลยว่ะ ต้องเดินตามแล้วตอนนี้เรายังไม่มี ulti เลยนะสังเกตว่าถ้าโอนี้ไม่มี ulti ก็จะเป็นตัวเดินดิน อุ้ยไม่ถึงแล้วโดนอัดหน้าโอ้โหแล้วฮิวโชว์แบบนี้เลยเหรอเพื่อน โอ้ช่างเล้าหรือเหลือเกินเราฮิวเสร็จพอดีโอ้โห step เขาสุดๆเลยว่ะคนเนี้ย step เขาสุดๆเลยว่ะทุกคนเอ้ยฉีกว่ะโอเคเขาฉีกนะ เขาฉีกไปเล่นแมทเทพตรงนี้ ผมว่าผมน่าจะตีทันนะน่าจะเข้าไม้ไม่ทันแบบเนี้ย ตีไปเลยโอเคแล้วผมก็อุ้มเลยไม่สนใครอุ้มไปเลยครับผม แขวนตรงนี้ไปก่อน ต้องเปิด ulti ไล่ครับผมมีคนอยู่กลาง map คนนึงนะ เห็นจากบาร์บีคิวพลาซ่ามาถึงเวลาที่ยากที่สุดละคือการคุมโอนี้นะผม เฮ้ยใจเย็น นี่ไงละอัดต้นไม้ไปหนึ่งที โอ้โหไม่ได้เล่นนานเลยตัวเนี้ยไม่ไหวโดนหน้าต่างเป้าอุ้ยโหไม่ถึงว่ะทุกคน แย่ละ <laughs> โอเค อาจจะโค้งไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นผมว่าผมตีธรรมดาได้แล้วเนี่ย ง้างแล้วก็ซัดธรรมดาไปเลยใครเขาพุ่งกัน โอเคเดี๋ยวขอพังเครื่องก่อน ใช้ทืบเครื่องให้เป็นประโยชน์ครับผม แล้วก็แขวนคนนี้ต่อเสาขาวเลย โอเคแขวนไว้ตรงนี้ เครื่องตอนนั้นเอ้ยโอ้โหอยู่ฝั่งนั้น3คนเลยทุกคน อยู่3คนผมไม่ให้ปั่นไงผมจะไปหาคนปั่นไฟเลยนะผม จะไปหาคนปั่นไฟเลย ใครนั่งปั่นไฟ โอเคผมเอาคนนี้ ได้2คนปะเนี่ยเดี๋ยวตีคนนี้ไปก่อน คนนั้นน่าจะวิ่งฉีกไปไกลเกินนะผมเอาคนนี้เลยแล้วกัน ผมจะเล่นแมทเทพเหรอผมยัดไม้นะ นี่ไงรอพับไม้ <laughs> แล้วผมอุ้มเลยเก็บเลือดก่อนแล้วก็อุ้มครับ ไม่ไรเพื่อนตีเลยแล้วกัน ตีเลยอย่ามาอย่ามาให้หลุดปะเนี่ยอย่าถอนอย่าถอนเสา เอาดิมาผมแขวนทันนะ <laughs> ผมแขวนทันแล้วผมตามคนนี้เลยแล้วกัน จะมาถอนเสาผมแล้วโอ้โหตรงนี้เลือดบานเลยวะทุกคน หล่อมาทีนึง ตรงนี้ไม่มีไม้แต่ว่า safe zone ตรงนี้ได้อยู่เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้จะมาถอนเสาอะไรของเขาเนี่ย คอนเทนต์จัดเปิด ulti เลยแล้วกัน มีคนมาดึงกันนะผม อยู่ตรงเสาตรงนี้เลย สวัสดีเพื่อนแล้วโดนอุ้ยโหไม่โดนโดนไม่ถึง กะระยะไม่ค่อยโดนครับผม โดนไปก่อนกลางอากาศกลางอากาศ ผมไม่ค่อยชินกับตัวนี้เลยเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นนะ คือช่วงนี้คือฆาตกรตัวนี้คือไม่ได้จับเลยอุ้ยไงโค้งๆไปก่อน การแตะขอบจอสามารถช่วยให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะผมตอนนี้ผมก็พยายามหัดแตะขอบจออยู่นะ โอเคผมว่าผมแขวนคนนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเกมมันจะเร็วเกินไปนะผม <laughs> ชิวๆบ้างนะเราอย่าเพิ่งเก็บไปเยอะ โอเคแขวนตรงนี้แล้วก็ หาเครื่องนี้ยังระเบิดอยู่นะเดี๋ยวผมไปหาคนที่ผมตีนอนไว้ตรงนี้ก่อนโหแล้วเลือดตรงนี้บานเลย โอเคเหมือนจะคานอยู่ตรงนี้ แขวนเลยครับผม มาช่วยกันหรือยังโอเคมาช่วยกันแล้วสวยเครื่องนู้นระเบิดแล้วว่ะทุกคน ผมต้อง เอาคนนี้ ไปไหนวะ เอาหายเฉยผมจะวิ่งไปเอ้ยนี่ไงโอเคผมเจอรอยเท้าผมไม่เห็นเขาได้ไงวะเนี่ย ผมจะวิ่งเข้า LT นะ เฮ้ยไม่ว่ะแม่เทพ โอเคโอเคผมเจอละ2คน สวัสดีเพื่อนยัดไม้นะ นี่ไงนี่ไง <laughs> อย่ามายืนรอเฮ้ยโมลีได้แล้วโอเคจัดการเลยแล้วกัน นี่ไงท่าโมลีก็เป็นท่าเดิมนะผมแต่ว่ามันเท่เพราะว่ามี skin ไททันนี่แหละ เท่สุดๆไปเลย โอเคถ้าโมริของโอนินี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่โคตรโหดเลยนะเอากระบองทุบหัวนะผม เหมือนจะเห็นคนอยู่ตรงนี้ปะเอ้ยนี่ไงผมเจอละอยู่หลังบ้านนะเปิด ulti ไล่เลยแล้วกัน ถึงเวลาแตะขอบจอครับผมที่ผมฝึกฝนมา <laughs> ฝึกฝนไม่กี่ตาแล้วก็มาเล่นเลยอยู่ไหนวะโอเคทางฝั่งนี้ฝั่งนี้ หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน <laughs> โอเค ไอ้คนนี้ก็โมลีได้แล้วจัดการเลยนี่ไงมีพุ่มหญ้าที่แบบเป็นตรงเซ็นเซอร์ให้เรานิดนึงนะผม แล้วก็โดนไปก่อนโดนไปก่อน โมริไปอย่างรวดเร็ว เราไม่เก็บไว้เราฆ่าทิ้งอย่างเดียวครับผมแล้วก็พุ่งต่อเลย พุ่งต่อเลยเดี๋ยวผมไปดูเครื่องกลาง map ก่อน โอเคเดี๋ยวผมต้องพยายามกดแตะขอบจอนะผม ถ้าแตะขอบจอได้จะเล่นง่ายมากขึ้นนะ อยู่ไหนวะเอ้ยนี่ไงบ้านเล็กโอ้โหได้เยอะจัดเครื่องเนี้ย โอ้ไม่มาไม่ทันว่ะทุกคนเขาปั่นเสร็จ ยัดโอ้ยโห พับไม้พับไม้คนนี้มันจะเป็นคนไทยนะ เพราะว่าชื่อ ID เป็นภาษาไทย แล้วก็ไล่เลยตัวนี้เหมือนจะมี2คนบ้างเมื่อกี้ผมเห็นนี่ไงมีคน วันนี้อุ้ยโอ้โหไม่ถึง ทำไมตอนตีพลาดมันไม่มีเสียงวะ นี่ไงเอาไปก่อนเฮ้ยเจอ มานั่งเนียนอะไรตรงนี้เพื่อน เอาคนนี้เลยแจกจ่าย จะทำให้เขาเจ็บทั้งสองคนนะผมจะได้แบบหาง่ายๆหน่อยแบบนี้ก็โดนนะเพื่อน โดนนะ แล้วผมเอาคนนี้เลยแล้วกัน ผมเอาคนนี้เลย ผมเอาคนนี้เลยเดินตีนี่แหละ <laughs> เดินตีนี่แหละสะดวกสุดน่าจะพับไม้นะ โอเคพับไม้ผมก็พังเลยตามสเต็ป มาดูดเอา ulti ครับผม เก็บ ulti ไว้ก่อนนะผมเก็บ ulti ไว้ไล่อีกคนนึง โอเคผมต้องกั้นหน้าต่างวะ กั้นหน้าต่างมาก่อนเรียบร้อยแบบนี้น่าจะโดน ไม่มีไม้ตายยากหรือเปล่าเพื่อนตีเลยแล้วกัน โอเค เฮ้ยเหมือนเขาจะเพิ่งฮิวเสร็จปะน่าจะอยู่แถวนี้อะผมว่าเอ้ยนี่ไงรอยเท้า โอ้ตรงนี้เขาฮิวตรงนี้เลย เพราะเขานั่งฮิวนะผมเฮ้ยนี่ไงผมเจอละ เปิด ulti ไล่เลย หวัดดีเพื่อนโอ้โหแบบนี้น่าจะจบเกมแล้วเนี่ย โอเคพับไม้ผมก็ ทิ้งเลยละกันทุบทิ้งเลยละกัน วิ่งยาวผมวิ่งยาว ตามเลยโค้ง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  สะบัด อุ้ยโอ้โหไม่โดน สะบัดไม่มากพอเอาใหม่ดิ ขอลองใหม่ขอลองใหม่ สะบัด อุ้ยไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงวะตีปกติก็ได้มั้งเนี่ยหลอกแล้วผมก็จะตีปกติ เรียบร้อยครับผม โอเคทำการแขวนก่อนเลย โอเคครับผม GG แบบนี้ก็น่าจะ <laughs> ได้อยู่แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยชินกับการเล่นโอนี้อยู่ดีนะผม ว่าเกมนี้ยังสั้นไปหน่อยวะ เฮ้ยหลุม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  โอเคหลุมหลุมหลุม โอเคครับผมเราไปต่อเกมต่อไปเลยดีกว่าปะ อยู่ไหนกันเอ่ย โอ้อยู่นี่กันหมดเลยก็ว่า3คน <laughs> มันเนียนอะไรเพื่อน มันเนียนอะไรเพื่อน อยู่ไหนมีคนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เห็นไม่ไปไหนอุ้ยโหฉีกไปดูแล้วไปตอนไหนวะน่ะเขาตั้งทำอะไรวะเนี่ย ยัด อยู่ไหนวะ เฮ้ยโดดมาทำไม โดดมาทำไมไม่มีคนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย นั่งทำอะไรเพื่อนโอ้นั่งฮิว ชิวเกิน โอเค ขอรีบแขวนก่อนเลยนะ ด้วยความที่แรงฆาตกรผมยังไม่เยอะมากนะผมอาจจะเจออะไรที่แบบแปลกๆเลยนะเช่น คนที่เล่นไม่ค่อยตึงบ้างนะผม หรือว่ามารีวิว skin แล้วกัน สาวไปก่อนเพื่อนผมก็เปิดตีไล่เลย ไปหาคน อยู่ไหนเอ่ยเหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงได้ยินเสียงซ้ายมือ ใครเอ่ย ใครอยู่ตรงนี้อ้าวสวัสดีเดวิด พังไม้ก่อนโอเค เอาวิ่งโล่งๆแบบนี้ก็เสร็จผมนะ โอเคผมต้องมองดีๆวะทุกคนเดี๋ยวผมเมาป่าข้าวโพดอยู่ไหนวะโอเคเจอเป้าหมายสะบัดตี โอเค แขวนอะไรดีกว่าปะมีคนบ้านเนี่ยโอเคแขวนเลยครับผม แขวนเลยโอ้ยกระตุกเอ้ยเฮ้ยโห แล้วโดนจี่ไฟไปก่อนหนึ่งทีไง มาไงวะน่ะ หลอกไฟมาหลงไฟเรียบร้อย ล้มอยู่ดีนะต่อให้เพื่อนช่วยขนาดไหน เมื่อกี้เขาแบบทำกับผมไว้แสบมากว่ะทุกคน เขามาส่องไฟฉายผมไม่มีคนอยู่ตรงนี้ ใครสวัสดีเอ้ยหาย ไปไหนวะเนี่ย อ้อมมาปะเนี่ยอยู่ไหนอะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะเอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โหเนียนเนียนมากมั้ง เนียนมากมั้ง โอเค หลอกไฟมาพับไม้โอเคพับไม้ผมก็พังเลยครับผมแล้วก็ส่องไฟผมยาวๆเลยคนเนี้ย มีคนวิ่งมานะ โอเคผมเปิดอันติเลยกัน มีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา จะได้ไล่ต่อเลยนะ โดนแล้วแบบเนี้ย โดนแล้วแบบเนี้ยโดนแล้วแบบเนี้ย <laughs> ทำไมมาดึงฝั่งนี้อ่ะเพื่อน โอเคผมไล่ น่าจะเฟลิกปะ เฟลิกเอ้ยนี่ไงนี่ไงได้ยินเสียงได้ยินเสียง <laughs> จะมาส่องไฟไงคนเนี้ย เดี๋ยวผมต้อง รีบทำเกมเหมือนจะมีคนวิ่งมาดึง โอเค ผมว่าผมปล่อยเดวิดไปก่อนปะ เดี๋ยวขอไล่ตามก่อนโอ้เข้าบ้านเล็กว่ะทุกคน เข้าบ้านเล็กเข้าบ้านเล็ก เอ้ยมีคนลุกเองโอ้โห สวัสดี คนนี้เม็กโทมัสลุกเองเฉยขอเก็บเลือดก่อน เราแบบชิวๆโอเคเราได้บัตรลัดนะครับผมขอเก็บเลือดก่อนนะ มาเราได้อันติละ เฮ้ยทำอะไรอ่ะเอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย ขึ้นเสามีคนอยู่ตรงนี้โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ไปไหนละโอ้ฉีกยาวเลย โอเคเขาฉีกยาวครับผมเฟลิกซ์คนนี้เขาจะมารอส่องไฟ เปิด ulti ไล่แล้วกัน มุมนี้โค้งๆเลยนะ โค้งๆหักศอก จังหวะนี้โค้งๆหักศอกอุ้ยโอ้โหไม่ทันมันไม่โดนได้ไงวะนะ ใจเย็นเพื่อนขอพังไม้ก่อน มันมีคนอยู่ตรงนี้2คนนะผม โหแล้วโดนส่องไฟตาบอดผมเอาเฟลิกซ์เลยแล้วกันผมแค้นจัดเลยวะ เขาจะมาส่องไฟผมตลอดเลย กันหน้าต่างไปก่อน เรียบร้อยเอ้ยโอ้โหไม่พังเอ้ยไม่พับไม้ เขาแบบเชิงหนากับผมไงเขาเชิงหนากับผมคนเนี้ยโดนแล้วเนี่ย โอ้โหเล็งยากจัดมองไม่เห็น เล็งยากเกิน โอเคโล่งๆนี่แบบนี้ผมชอบ โล่งๆผมชอบสะบัดตีไปก่อนเฟลิกซ์จะมาส่องไฟผมแบบนี้ไม่ได้แล้วเพื่อน โอเคแขวนเลย เขามีม้าแบบกว่าจะเดินมาถึงเสาคือแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ย มายังไงวะเนี่ย โอ้โหอดัม มาไงวะเนี่ย มีคนอยู่แถวนี้ปะเนี่ย ไม่น่าจะมีนะผมเขาน่าจะนั่งแอบอยู่ตรงนี้ โอเคแขวนเลย คนนี้เฟส2โอเคผมก็จะโมลีได้แล้วนะ ต้องดูแถวนี้ก่อนว่าเขามีคนอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวขอเก็บเลือดกัน เก็บออมเลือด เก็บเลือดตรงนี้ครับผมตรงนี้ไม่มีคน เหมือนเขาจะเล่นเนียนกับผมแล้วทุกคนเอ้ยโอเคผมเจอคนนึงในบ้านเล็กด้วย แต่ว่าผมอยากไปดูเครื่องบนก่อน ว่ามีคนปั่นหรือเปล่า ไม่มีคนปั่นนะโอเคเรากลับไปเอาคนที่อยู่บ้านเล็กเลยกันเขายังอยู่ปะน่ะ เฮ้ยวิ่งมาทำไมเอา <laughs> วิ่งมาทำไมวิ่งมาไม่ดูเลย คนนี้โมลีได้แล้วปะโอเคคนนี้โมลีได้แล้วผมจัดการเลยแล้วกัน มานี่ขอมุมสวยๆเสียไปก่อน ด่านนี้สว่างครับผมเห็นชัดๆเลยนะ เราเห็นแบบสกินชัดๆโอ้สวยอยู่เนี่ยทำไปเล่น แต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ตัวเมนผมไงผมก็เลยไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะผม เพราะว่าช่วงนี้ผมก็เล่นแต่ไบค์ไง ตัวนี้ไม่ค่อยได้จับเลย เล่นทีก็แบบงง งงยับยับ ฝั่งนี้ไม่มีคนปั่นเลยนะ ใช่ไหม เครื่องนี้ก็ไม่มีครับผมเดี๋ยวผมไปหากัน เขาว่าเขาเนียนนะผมเห็นเขาอยู่ตรงไม้อะ ทำอะไรเพื่อน อย่ามาเนียนอย่ามาเนียนอันตีเลยแล้วกัน โอ้แต่ว่าเขาเข้าแมทเทพว่ะทุกคน มันเล่นยากนะผมเอานี้เป็นตัวที่แพ้พวกแบบแมทวนมากเลยนะ ยิ่งเป็นแมทแบบรอบ safe zone ยิ่งเปิด ulti ไม่ค่อยได้เลยนะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเหมือนจะฉีกไปแมททิปครับผม ไม่ใช่ไปบ้านเล็กดิ รอยเท้าไปนี่ รอตันไม้ไปเนี่ยผมยัดไปเลยแล้วกันยัดไปเลยแล้วกัน โอเคผมต้องกั้นหน้าต่างว่ะคนนี้เขาจะจุกบ้านเล็กกับผม กั้นหน้าต่างไปก่อน แบบนี้ก็ตีวงครับผม ตีวงโค้งแบบนี้ก็ เปรี้ยงไปก่อนเปรี้ยงไปก่อนคนนี้เหมือนจะยังโมลีไม่ได้ปะเดี๋ยวดูก่อน โอเคโมลีไม่ได้ทำไมผมอุ้มไม่ได้วะ โอเคเขาไปเนียนปั่นกันอยู่ที่ไหนกันบ้างวะเนี่ยคือผมแทบไม่เจอเมกโทมัสเลย อยู่ไหนวะเมื่อกี้ผมเดินมานี่ไงรอยเท้า ผมเดินตอนอุ้มเดวิดไปเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมีคนเดินอยู่แถวนี้นะ แต่ว่าหาไม่เจอแล้ววะ อยู่ไหนเอ่ยน่าจะเป็นเฟลิกที่เขามารอส่องไฟแน่เลย โอเคผมไปเก็บเลือดกัน ตรงนี้มีเลือดพอได้ใช้อยู่ แต่ว่าผมได้ยินเสียงจริงนะเขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละไม่น่าไกลนะ บาร์บีคิวด่านนี้มันหายากมากนะเอ้ยโอเคผมเจอแล้วผมเจอแล้วทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็น อย่ามาเนียนเพื่อนโอ้โหเราชุดแบบ ชุดเขาเข้ากับ ต้นข้าวโพดมากเลยนะสีทองทองอ่ะ ก็เนียนเกินเพื่อน โอเค ตีไปก่อน ผมต้องตามเดวิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอุ้มดีวะไอ้คนนี้โมลีได้แล้วโอเคผม เอาเดวิดเลยแล้วกันกลับมาทำไมเพื่อน โอ้ข้างหน้ามีไม้ ต้องหลอกไฟก่อนทุกคน หลอกไปหลอกมาหลงไฟ <laughs> หลงไฟหลงไฟเหรอผมต้องรีบกลับไปดูเฟลิกเลย คนนี้ก็โมลีได้แล้วนะ ไปดูก่อนว่ามิกจะมาดึงเฟลิกหรือเปล่า ไปเลยโค้งๆโอ้คุมยากจัดเอ้ยนี่ไงเจอพอดีอย่า โมลีได้ทุกคนแล้วปะเนี่ย ใช่ปะโมลีได้ทุกคนแบบนี้ก็เรียบร้อยนะเพื่อน จิ้มไปก่อน กลางป่าข้าวโพดนะครับผมสังหารหมู่สังหารหมู่ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปหาเวลาเล่นแล้วทุกคนตัวเนี้ย เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดเอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ถึง tier S อะไรพวกเนี้ยอาจจะอยู่แบบ A อะไรเงี้ย ไม่ได้โหดมากแต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่ แต่ว่าถ้าถามว่าตัวนี้กับฮิลเบลลี่ไหนเล่นยากกว่าผมว่าตัวนี้เล่นยากกว่าฮิลเบลลี่มากเลยนะ ฮิลเบลลี่เหมือนจะคุมเรื่อยง่ายกว่า ตัวนี้มันแทบจะใช้นิ้วเล่นไม่ได้เลยอะต้องใช้ gyro แล้วก็บวกแตะขอบจอเอาอะ โหช่องทางการหนีเปิดแล้วเฮ้ยเราโหเราลงหลุมเลยเหรอ โอ้โดนดีเกิน เรียบร้อย
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้